เจ้ารู้จักอีกี่บ่
อีกี้
อา
เจ้าจื่ออีเมลอนได้ปะ
อา
อีเมลอนลูกไผ
ลูกยายแลม
ลูกยายแหลมนั่นละอีกี้เป็นหมู่กันกับอีเมลอน
อา อ๋อ
อีกี้นี่เป็นสาวซาลูกสาวหลาไม่ยายสอน
อืม
ลักษณะเป็นคนผมสั้นผิวบ่ขาว
เออ
สักลายเต็มแขนหมดแล้ว แต่ว่าจากว่าเป็นผู้สาวบ้านใดอันนี้ก็ไม่รู้
<chuckles>
นะแต่ว่าเป็นสาวขี้เหล้าแล้วก็เป็นคนพ่อกระเทิน
อา
แม่ใส่เฮ็ดหยังจะขี้ข้านนั่นแหล้ว
เออ
มือหนึงแม่ยายสอน แม่มันนี่แม่อีกี้แม่ใส่ล้างถ้วย อีกี้ก็บ่อยากล้างแล้วผิดกันกับแม่ยายสอนมานึ่งพึ่งพืชว้ายเถียงกันนั่นแล้ว
เออ
เฮ้ยแม่ยายสอนก็ใส่ล้างถ้วยเนาะแม่ใส่ล้างถ้วยอีกี้ว่า กรุณาอย่ามาแต่งเพิ่นว่า
<chuckles> เออ
สุดท้ายผิดกันแล้วไล่ออกจากเฮียนอีกี้ก็หนีออกจากบ้านไปแต่ว่าก่อนสิกลับบ้านนี่ก่อนสิออกจากบ้านนี่ก็ว่าเว้าใส่หน้าแม่ยายสอนเลยนะอีกี้
อืม ว่า
สิบ่กลับหลังถ้ายังบ่ได้ดี
อื
อีกี้ว่าจั่งซี้นะอ่าบาดที่นี่อีกี้ออกจากบ้านไปก็ไปหางานเฮ็ดไปเป็นสาวรำวงใส่กระโปรงบับบับแบมแบม
ม อืม เออ
มื้อหนึ่งก็ขึ้นไปรำวงก็มีผู้บ่าวมามักแล้วมีผู้บ่าวมาติดแต่ก็บ่ได้เบิ่งมันเขาเพิ่นมีเมียอยู่แล้ว
อืม
มีลูกแล้วพร้อมแต่ว่าผู้บ่าวนี่ชื่อว่าจั่งใดก็บ่ฮู้เดะฮู้แต่ว่าเป็นพ่อบักเบ้น
เออ
เป็นพ่อบักเบ้นมันเถาะพ่อบักเบ้นนี่ก็โอ๊ยมาหาอีกี้ก็เที่ยวมาจีบก็ไม่ว่ามักเจ้าตั้งแต่เฮาเว้ากันมักสาวผมสั้นตั้งแต่วันแรกเจอว่าอีกี้ผมสั้นเนาะเออ
อ๋อ
บัดทีนี้ก็เที่ยวมาจีบเที่ยวมาเว้าเที่ยวมานั่งเฝ้าจนใจเหงาๆแอบมักพุ่นแล้วอีกี้อะนะ
อืม
มักผัวเขาแสนเศร้าดวงใจ
เออเออๆ
สิเฮ็ดจั่งใดล่ะมันเป็นไปแล้วเนาะ
เออแม่น
เว้ยแอบขโมยเขากินคือจั่งแมวนี่แหล้ว
ๆ ๆ เออ
เออแต่พ่อบักเบ้นนี่ก็มักอีกี้อยู่เดะ
เออ
แต่ว่าอีกี้นี่ก็ว่าป๋าเมียมาเลย
<chuckles>
ป๋าเมียมาเลยสิมารับรับรองสิมันมันบ่ดีมันเชยเนาะอย่ามาคบซ้อนพ่อบักเบ้นก็โอ๊ยเมียเก่าก็บ่อยากป๋า
เออ
อยากเก็บเธอเอาไว้ทั้งสองคน
อ๋อ
สองจิตสองใจนั่นนะก็เลยเว้ากับอีกี้ว่าโอ๊ยขอโอกาสแหน่เด้อให้เห็นใจคนมีเมียผู้จอบหลอยสิลงบ้าน
เออ
มาว่าจั่งซี้แล้ว
อา ๆ
ก็เที่ยวมาแอบอยู่แอบกินกันเนาะเออรักกันก่อนที่มันจะแก่
<chuckles> เออๆ
ก่อนนี่แม่กันลอยอยู่ลอยกินมันว่า
ๆ <laughs> เออ
โอ้ยบาดนี่บัดบัดสิปิดตำนานบักจอบหลอย
อืม
คือว่าแม่บักเบ้นนี่เมียเมียพ่อบักเบ้นเนี่ยเมียหลวงนี่บ่แม่นบ่ฮู้เดะว่าเจ้าชู้ลับหลังไปเรื่อยเด้แต่ว่าที่เฮ็ดเฉยๆบ่เอ่ยบ่เว้าหยังนี่เพราะว่าฮู้ว่าจั่งใดก็เลื่อนก็ไหลอยู่ดี
อืม
แต่มื้อนั้นล่ะจับได้คาหนังคาเขาเลยทีนี่
เออ
ว้ายว่าเขาสวมเขาให้อันแล้ว
เออ
สวมบทวิญญาณเมียหลวงควงปืน
เออ
เกือบมันเกิดเหตุการณ์สังหารหมู่แต่ว่าก็ถอยใจมาก่อนที่เจ็บ ไปกว่านี้
<laughs>
เออ สุดท้ายก็เลยได้ลากกันออกมาหยิกหัวกันออกมาได้ดิ
เออ ๆ หยิกไปเลยติเออ
หยิกหัวออกมาถามเลยดิว่าเธอฮู้แล้วเธอสิเลิกอยู่บ่
เออ <chuckles> บ่
เฮ้ย
เออ
อีกี้ก็ว่าบ่
เออ
เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันฮักหมดใจไปแล้ว อื
<laughs>
มแล้วก็หันไปหาพ่อเบนโอ้ยฮักเด้อถึงเธอเป็นผัวเขาเพิ่นว่า
เออ <chuckles>
อื้อฮู้อยู่ว่าผิดแต่ก็ขอเป็นคนบาปที่ฮักอ้าย
เออ อืม
สุดท้ายก็เลิกกันคือเก่า
อืม
มันสิเฮ็ดจั่งใดล่ะอีกี้ก็ตะเล็ดโตนอยู่หนีออกจากบ้านมาแล้วก็ยังหนีแม่มาแพ้รักอีก
เออ ศิริพรก็มา เออ
เออ สุดท้ายก็หนีบ่ม่มดอกทีนี้
เออ
คนมันอยากลืมแฟนเขาเนาะ
บ่ได้ <chuckles> เออ
เออ ก็เลยต้องหาคนมาฮีลใจ
<chuckles>
ไป
เออ
มักบ่าวอีสานใต้มักบ่าวอีสานใต้ได้เขามาฮีลใจ
เออ
ตัดสินใจไปอยู่นำเขา
เออ
สุดท้ายก็ได้ไปขายข้าวขาหมูอยู่อำเภอนางรอง
<chuckles>
เปิดร้านอยู่ริมทางถนนหมายเลขสองสี่นั่นน่ะ
เออ ไปมันฮอดปานนั้นล่ะ <chuckles> เออ
เท่าซุมื้อนี้
ๆ ๆ
นั่นล่ะสาวอำเภอนางรองอีกี้
<laughs> อันนี้คือประวัติเนาะ โดยย่อ
แม่นอีกี้
ป๊า
ย่อแล้วเดะนี่
ยอด <laughs>